You better bubble babe. You better bubble babe. You better bubble. Oh, yeah. ท้องทะเลท้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมพงศกร พงสุวรรณชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5เลขที่3โรงเรียนตากพิทยาคมครับ
ผมเจรัตน์ทองเป็นปลาครับบ้านน้ำโจรครับ เลขที่1ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสอบถามกรรมวิธีในการ ทำอาหารเกี่ยวกับกล้วยนะครับในวันนี้
กล้วยครับเคยกินกันเปล่า
นะครับเราจะมาสอบถาม จาก ป้าร้านกล้วยปิ้งที่ นักเรียนโรงเรียนตากหลายคนนะครับใช้บริการป้าเขาเป็นอย่างดี
ผมบอกเลยนะครับร้านนี้
นะครับ วันนี้เราไปสอบถามกรรมวิธีกับป้าเขาเลยครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับร้านนี้ เดินอีก2 ชั่วโมงครับกว่าจะถึง
ป้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าป้าชื่ออะไรครับ
เอาชื่อจริงชื่อเล่นเดียว
ชื่อเล่นก็ได้ป้าน้อย
ป้าน้อยก็แล้วกัน
ปันน้อยนะครับ
นะครับป้าน้อยขายมากี่ปีแล้วครับ
14 ปีแล้ว
โอ้โห
14 ปีแล้วนะครับแล้วแบบไหนที่ขายดีที่สุดครับ
ผม4 ขวบครับตอนนั้นนะ
ก็ส่วนมากเขาจะเป็นไม้จ้ะ
เป็นไม้นะครับที่นักเรียนโดนตักซื้อกัน อ๋อครับ อยากถามว่า กรรมวิธีในการทำนะครับเราตั้งแต่เลือกกล้วยเราใช้กล้วยพันธุ์อะไรครับป้า
กล้วยน้ำว้าค่ะ
เป็นกล้วยน้ำว้านะครับเป็นกล้วย
กล้วยน้ำว้า
ต้องสุกหรือเปล่าครับ
ยังไม่สุก
ประมาณห่ามอ่ะ
ห้ามนะครับ
ห้ามครับกึ่งสุกกึ่งดิบครับ
ห้ามแล้วเราก็
อ่าใช่
ใช่
อ๋อเสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบไม้นะครับ แล้วก็ ปิ้งนะครับจนเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนแล้วก็ป้าเข้ามาหนีบ
แล้วก็เข้าเครื่องนี่ก่อน
เป็นอย่างนี้นะครับ
ขึ้นมานี่
แล้วก็
มันจะมาเป็นนี่ครับไม่ใช่แล้วครับ
ที่เด็ดของร้านนี้ครับน้ำจิ้มครับ
สุดยอดครับร้านนี้
นี่น้ำจิ้มครับอันนี้น้ำจิ้มทำมาจากอะไรบ้างครับป้า
มีเกลือกะทิน้ำตาลสามอย่าง
เกลือที่น้ำตาล
เกลือกะทิน้ำตาลนะครับ
อยากให้เชื่อกันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือน
คืออะไรครับ
ครับ เป็นหามคืออะไรครับผม
กึ่งสุกกึ่งดิบครับ
รู้สึกดิบนะครับ เสร็จปุ๊บป้าเขาจะมา เป็นอย่างนี้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ออกมาเสร็จปุ๊บป้าเขาจะปอก นะครับ ปอกแล้วก็นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้เราปิ้งนะครับ พอเราปิ้งเสร็จนะครับเราจะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ
ยังไม่ได้ นี่ลักษณะนี้
นะครับแบบนี้พอ สุกดีแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวป้าเขาก็จะ
แล้วก็มาเข้าเครื่อง
มาให้มันเข้าเครื่องบดเครื่องนี้ครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ ป้าน้อยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับกรรมวิธีในการทำกล้วยปิ้งนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะมากินกล้วยปิ้งของป้าน้อยนะครับก็ มาได้ครับที่ข้างโรงเรียนตากพิทยาคมนะครับสังเกตง่ายๆครับตรงข้ามกับป้ายโครงการห้องเรียนพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณป้าน้อยเป็นอย่างมากครับที่มาให้ความรู้ แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จะมีแค่เธอแต่ฉันก็เอ้ย เหมือนเธอ
วิธีการทำแล้ว
แค่เพียงเท่านี้เป็นอัน
ยังไม่ทำเลย ทำแล้วเหรอทำเมื่อไหร่วะ